ผมผมเชื่อมั่นว่าจีนทำครับ จีนในแต่ละส่วนเนี่ยวางแผนทำเรื่องพวกนี้เพราะว่าเรื่องของการประชาสัมพันธ์ใดๆของของจีนเนี่ยมันผ่านมันผ่านสื่อหลักของจีนซึ่งเป็น เราง่ายๆกิจการของรัฐ
ครับ
แล้วก็เขาเนี่ยไม่ได้หวังผลเพียงแค่แค่จุดเดียวแต่เขาหวังผลในระดับประเทศ นะเพราะฉะนั้น
ครับ
การไม่เตรียมการใดๆเลยเนี่ยมันมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคนเขาเยอะอย่างแค่อู่ฮั่นเนี่ยมันสิบกว่าล้านคนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะฮะไปทำอะไรซีซัวโอ้โหตายเลยไหนจะเจอรถติดไหนจะเจอผู้คนอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวมีคนมาก่อวอร์ดประชุมนุมประท้วงเหล่านี้เขาเขาเขาดำเนินการแล้วเขาวางแผนเป็นอย่างดี
ครับ
ผมผมชื่นชมจีนนะในหลายๆเรื่องที่เขาทำเนี่ยผมคิดว่าเขาวาง
ครับ
เอ่อจะเรียกว่าเป็น work plan ของเขาในแต่ละด้านแล้วเอามาประสานบูรณาการกับด้านอื่นๆไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องของเอ่อแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่เรากำลังคุยในทุกๆมิติเลยในด้านเศรษฐกิจด้านต่างๆผมคิดว่าการการ
ครับ ครับ
รับข้อมูลที่สะท้อนความรู้สึกจากภาคประชาชน
ครับ
ของประเทศจีนเนี่ยเขาเก่งมากเขารู้ว่าในห่วงจังหวะนี้ประชาชนเขารู้สึกยังไงเขาน่าจะต้องรีบร้อนมาตรการอะไรต่างๆออกมาแล้วน่าจะต้องทำอะไรออกมานะเพราะฉะนั้นจริงแล้ว
อืม ครับ ครับ ครับ
ผู้บริหารระดับสูงเขาเนี่ยเขาถอยไปอยู่ข้างหลัง ให้ทีมทำงานอย่างเป็นมืออาชีพ
อืม ครับ
นะครับเราเราไม่ค่อยเห็นประเภทแบบว่าเอ๊โทษนะขอสัมภาษณ์กันรายวันหรือให้สัมภาษณ์กันรายวัน
อืม ครับ
นะครับโดยบางทีมันไม่มีมันมันขาดทิศทาง
ครับ
นะครับของเขาเนี่ยจะวางแผนแล้วกำกับทิศทางควบคุมอารมณ์ของมวลชน
ครับ
ได้เป็นอย่างอันนี้ผมคิดว่าจีนเก่งมาก
ครับ
พอเราไปแตะเรื่องการจัดการของเขาเนี่ยผมว่าจีนเป็นประเทศหนึ่งที่วันนี้เนี่ยนะจากเหตุการณ์จริงแล้วหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมารวมทั้ง เหตุการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้เนี่ยสะท้อนว่าจีนเนี่ยมีระบบของโครงสร้างองค์กรและระบบการจัดการภายใน นะครับโดยเฉพาะยิ่งเลยไปถึงความร่วมมือที่มีต่อภาครัฐ
ครับ
ภาคประชาชนที่ดีมาก
อืม
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนเป็นสิ่งที่ประเทศไทยแล้วก็อีกหลายๆประเทศในโลกนะต้องต้องเรียนลัดจากประเทศจีน อันนี้ต่อมาว่าแล้ว เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจจีนทำยังไงเยอะถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยในช่วง ตั้งแต่เอาว่าตั้งแต่ต้นกุมภาแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้ว
ครับ
มันก็จะเริ่มมีข่าวตอนช่วงตรุษจีนตอนปลายเดือนมกรา ตอน ต้นกุมภาเนี่ยเขาเริ่มออกเขาเริ่มพบละปัญหาเขาก็เริ่มประกาศปิดในบางพื้นที่เริ่มออกมาตรการต่างๆมาตรการในส่วนของเศรษฐกิจก็ทยอยออกมาตั้งแต่สัปดาห์แรกของเดือนกุมภา แต่มาตรการในช่วงสัปดาห์ที่หนึ่งที่สองของเดือนกุมภาเนี่ยมุ่งเน้นการไปให้ความช่วยเหลือนะกับกิจการขนาดเล็กขนาดย่อม
อืม
ก่อน
ครับ
นะครับ พอผ่านมาครึ่งหลังของเดือนกุมภานะครับตอนนั้นเนี่ยเขาเริ่มคิดวางแผนแล้วว่าเอ๊ะเราอาจจะต้องเริ่มเปิดแล้วเพราะมันพ้นช่วงหยุดยาวตรุษจีนแล้ว
ครับ
นะเขาก็เริ่มออกมาตรการที่จะ ขอความร่วมมือนะครับให้ องค์กรต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนกลับมาเปิดแต่แน่นอนคนยังกลัวอยู่
ครับ อืม
นะครับคนยังกลัวอยู่แล้วเขาก็ให้มีความอะลุ่มอล่วยเขาก็ใช้ห้วงเวลานั้นเนี่ยไปดำเนินการในด้านอื่นในด้านสาธารณสุขนะทำความสะอาดจัดโต๊ะจัดระเบียบอะไรต่างๆใหม่เพราะเดี๋ยวถ้าคนกลับมาแล้วให้นั่งติดกันไม่ได้ต้องให้นั่งห่างกันต้องนู่นต้องนี่ฉีดยาสเปรย์ฆ่าเชื้อให้มีการติดตั้งเครื่องวัดอุณหภูมิมีเจลมีอะไรต่างๆอันนี้เขาออกดำเนินการลองคิดดูเดี๋ยวโอ้โหธุรกิจเอาเฉพาะแค่
ครับ ครับ อืม
เอส เอ็ม อี ในเมืองจีนเนี่ยห้าสิบล้านรายอ่ะ
ครับ
คุณใช้ เอส เอ็ม อี ห้าสิบล้านรายกลับมาเปิดแล้วมีอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ให้พร้อมมีความเข้าใจตรงกัน
อืม
โอ้แสดงว่าระบบการสื่อสารเขาเจ๋งมากนะครับ
อืม
พอเข้าเดือนมีนา
ครับ
พอเดือนมีนานี่เอาล่ะนะครับเอ่อเอาตัวตอนปลายเดือนกุมภาเนี่ยเริ่มมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืมครับ
นะที่ขยับไปสู่พวก เอส เอ็ม อี เอ่อ Micro Business นะครับแล้วก็พวกธุรกิจครัวเรือนออกมา
ครับ ครับ
นะครับ เป็นชุดใหญ่เลยแล้วก็ทยอยออกมาเป็นเรื่องของการยกเว้นแวตนะครับทั้งในอู่ฮั่นนอกอู่ฮั่นนะเราเห็นเรื่องของ สินเชื่อนะเรา ที่ออกมาอัตราดอกเบี้ยต่ำ เราเห็นเรื่องของการแม้กระทั่งกระตุ้นเรียกร้องอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมคิดว่า
ครับ
ประเทศไทย เราต้องทำเหมือนกัน
อืม
คือการที่รัฐบาลเนี่ยไม่ใช่ได้ออกมาตรการ นะแล้วก็ปล่อยให้ภาคเศรษฐกิจเดินไปเอง แต่เขากระตุ้นเรียกร้องให้หน่วยงานในเครือข่ายของเขาซึ่งส่วนใหญ่บางทีเป็นรัฐเช่นสถาบันการเงินเป็นอะไรต่างๆนะคุณไปดำเนินการ
ครับ
นะครับเพื่อให้ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องมาได้รับประโยชน์จากสิทธิประโยชน์ที่รัฐบาลประกาศ
ครับ
คือไม่ใช่เพียงแค่ประกาศไปแต่กระตุ้นเร่งเร้า ให้เกิดเป็นรูปธรรม
ครับ
ซึ่งอันนี้มันก็เกิดขึ้นควบคู่กับ จังหวะที่จีนต้องการที่จะให้คนกลับเข้ามาสู่มาทำงานกลับมาทำงานอย่างเป็นรูปธรรมด้วย
อืม ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ก็เป็นความสอดคล้องกันนะพอเข้ามีนาตอนนี้โอ้โหมาตรการออกมาทุกชุดนะครับโดยสรุปง่ายๆคือเราเห็นจีนเนี่ยออกมาตรการทุกสัปดาห์
อืม
อืม
เข้าไปยังทุกกลุ่ม
อืม ครับ
สาขาอาชีพ ในหลากหลายมิติ นะครับจะเป็นในเชิงของขนาดตั้งแต่ครัวเรือนธุรกิจขนาดจิ๋ว เอส เอ็ม อี แม้กระทั่งธุรกิจขนาดใหญ่
ครับ ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งในธุรกิจในแต่ละสาขาตั้งแต่ด้านการผลิตนะครับเรื่องของการเรื่องโลจิสติกขนส่งเรื่องภาคบริการ
ครับ
นะครับเรื่องภาคการค้าระหว่างประเทศ
ครับ
นะที่ต่างๆเหล่านี้เขาเขาล้อ ล้ออย่างเป็นระบบโดยไม่เลือกปฏิบัติ